สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้า ทีมงานบั้งไฟล้านของเฮามื้อนี้นะคะ ก็จะมาสอนแต่งรูปด้วยแอพพลิเคชัน พิกอาร์ต นะคะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่เคยใช้นะคะ หรือยังใช้ไม่เป็นนะคะ วันนี้นะคะก็สิมาบอกนะคะว่าใช้ยังไงแต่งรูปยังไงแต่งง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ก่อนอื่นเราก็โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ พิกอาร์ต P I C S A R T พิกอาร์ต ตัวนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย นี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เป็นแบบร่างนะคะ ที่เขามีให้เบ็ดเสร็จแล้ว แต่ว่าบ่เอาจ้า ไปกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไป เสร็จแล้วเลื่อนลงมาค่ะ เลือกที่ฟรีสไตล์นะคะ ตรงหัวข้อคอลลาจนะคะ ก็จะมีตารางฟรีสไตล์กรอบภาพ แต่วันนี้จะพาแต่งแบบฟรีสไตล์ เลือกฟรีสไตล์เลยค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ เราก็เลือกภาพของเราเลย ภาพที่เราต้องการนะคะ เอาภาพนี้แล้วกันนะ ดูโฆษณาให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เสียตังค์เช่าเขาเนาะ แล้วเราค่อยกดกากบาทออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ย่อขยายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถตกแต่งได้เลยนะคะ พื้นที่สีขาวๆสี่เหลี่ยมนะคะ ทางด้านนอกและก็ด้านในนะคะ เราก็ครอบตัดก่อนนะคะ ตัดเอาชื่อออกนะคะ อาจจะให้เห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวก็ได้ เห็นแค่ครึ่งเดียวตรงนี้พอ แบบนี้ล้นๆไปไม่สวยทำยังไง คลิกที่กากบาทตรงนี้แล้วมันจะเป็นเครื่องหมายบวก ข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างมุมซ้ายล่างนะคะ คลิกเครื่องหมายบวกค่ะ จิ้มที่เครื่องหมายบวก แล้วเราก็ใส่พื้นที่ด้านหลังค่ะ พื้นที่ด้านหลัง อันนี้เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่แบบนี้หรือจะใส่เป็นสีเป็นอะไร เราก็เลือกได้หมดเลยนะคะ แต่ทรายจะเลือกเป็นรูปภาพนะคะ เราก็เลือกที่รูปภาพค่ะ นี่ตรงนี้นะที่มันมีสีรูปภาพแล้วก็พื้นผิวจิ้มเข้าไปที่รูปภาพนะคะ แล้วเราก็เลือกเลย ถ้ามีที่เราชอบอยู่ตรงนี้เราก็เลือกได้เลย แต่ถ้าโอเค เรายังไม่ชอบแหละ เราก็เพิ่มตรงนี้ ตรงนี้เราก็เลือกได้นะคะ ถ้าเราชอบเราก็เลือกไปได้เลย จิ้มไปได้เลย แล้วมันก็จะไปอยู่พื้นหลังของเรา แต่ว่าทรายจะใช้ภาพก๋วยจั๊บนะ เราจะเลือกภาพจากก๋วยจั๊บนะคะ โอ้ โอ้โอ้ เอาอันนี้ดีกว่า เอาแกลเลอรี่ดีกว่า รูปภาพ ก๋วยจั๊บแล้วกัน ดูสิ มีตัวไหนน่าใช้ไหม ถ้าไม่มีก็กลับนะคะ ไปเลือกดูทั้งหมด แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการเลย หาก่อนนะ อยู่ไหนเนาะ สามแซ่บของเรา แป๊บนึงนะคะ ภาพเยอะมาก เพราะว่าทั้งงานส่วนตัวแล้วก็ทั้งของที่ขายนะคะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย อยากจะได้แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่ง มาแล้วนะคะ แต่ทีนี้ภาพข้างหลังของเรานะคะ มันพื้นหลังของเราใช่ไหม เราอยากจะให้เห็นเป็นเงาลางๆเนาะ แบบเนี้ย นี่เราก็มาปรับตรงความทึบนะคะ ความทึบเนี่ยเราสามารถปรับได้เลย แบบไหนเราพอใจแค่ไหนเราก็หยุดตรงนั้นนะคะ โอเค ความทึบ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรง <laughs> มันจะมีที่ให้เลือกตรงคมชัดอยู่ สีสันนะคะ เราเข้ามาตรงสีสันนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มความชัดเจน ความชัดเจนจะทำให้ตัวหนังสือชัดเจนขึ้นเข้มขึ้น เราก็เพิ่มไปนะคะ ความขัดแย้ง เราก็เพิ่มขึ้นไป ความอิ่มตัว เราจะชอบแบบไหน สีสัน สีสันเป็นความเข้มความสว่าง ไฮไลท์ เราก็เพิ่มไป มันจะทำให้สีตัวหนังสือของเรานะคะ ชัดขึ้นนะคะ เงาจะเอาเงาไหม อุณหภูมิก็โทนอุ่นโทนเย็นนะคะ เราจะเอาโทนไหน เราก็ปรับได้ เลื่อนไปทางซ้ายทางขวาปรับกดได้นะคะ ตอนนี้คือพอแล้ว แต่ทีนี้ ความทึบ เดี๋ยวเพิ่มความทึบมาอีกนิดนึง เพราะว่าจะไม่เห็นตัวหนังสือด้านหลัง โอเค ได้แล้ว พอใจแล้วนะคะ แล้วก็ขยายสุดๆไปเลย ทุกคนจะได้เห็นชัดๆ อันนี้นางทักมาบอกว่า นอนยัง ทักมาตอน5 ทุ่มกว่านะคะ คือหลับไปแล้วค่ะ ว่าส่งของหน่อย นานตื่นหลายนานตอบหลายนางโทรมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็อันนี้คือพอแล้ว เราก็บันทึกที่ลูกศรที่มันชี้ลงอะนะคะ นี่มันก็จะบอกว่าบันทึกไปที่แกลเลอรี่แล้ว เราก็กดออกเลย แล้วเราก็บอกว่าทิ้งนะคะ แต่ว่ายังจะแต่งไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ ใส่ลูกเล่นแล้วก็ตัวหนังสือ ทรายจะชอบไปแต่งอีกทีที่ Line Camera นะคะ นี่รูปบราว อยู่ข้างบนนะคะ แอปพลิเคชันข้างบนจะมี Instagram Line แล้วก็ธนาคารกรุงไทย Next นะคะ ก็เลือกตรง Line Camera ว้าว ทำไมมาเลือกหน้าฉัน อ้าว <laughs> เมื่อกี้ทรายแตะที่มุมบนขวามือนะคะ ที่เป็นกลมๆเล็กๆนะคะ เลือกรูปภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย นี่ แล้วเราก็เลือก เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นฟิลเตอร์ค่ะ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ ปรับลดได้นะคะ เพิ่มความคมชัดความสว่างอะไรได้ แต่ ใช้รูปเดิมดีกว่า ออกจาก เอา ทำผิดพลาดเอาใหม่ นะคะ มุมบนขวาเลือกมาแล้ว แล้วก็เลือกอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตรงนี้จะทำ เส้นประนะคะ เราก็ไปเลือกที่แปรง แล้วก็เลือกได้เลยเราจะใส่เส้นแบบไหนนะคะ เส้นประแบบไหนเลือกได้มีเยอะแยะเลย นี่มีแบบ หลากหลายให้เลือกนะคะ แต่ก็จะเลือกแบบเส้นประธรรมดาแบบนี้ เอาสีแดงนะคะ คุณจะได้ มองเห็นเป็นจุดเด่นนะคะ แล้วก็จุ๊บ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 ทำสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าพอใจแล้วก็กดตรงเครื่องหมายถูกมุมล่างซ้ายนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้คือพลิกไปพลิกมาเราจะเอาแบบไหนเพิ่ม แสงสว่างไหมอะไรอย่างนี้ ไม่เพิ่มก็ ติ๊กกากบาทออก ทีนี้ก็ เราพอใจหรือยัง เรายังไม่พอใจ เราก็ดูว่าเราจะแต่งอะไรเพิ่มอีก ใส่ฟิลเตอร์ไหมการขัดผิวไหม ใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า ปรับความคมชัด แสงสว่างพอไหม ใช้แสงจ้า แสง ทึบ แสงอ่อนนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ กดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ หรือถ้าไม่ปรับแสงก็ได้ พอใจละกับแบบ ที่ทำมาเนี่ย ขอเพิ่ม brightness นิดนึง เบลอไหม เบลอนิดนึง ความคมชัด เพิ่มความคมชัดให้กับตัวหนังสือของเรา100ไปเลย คุณจะได้เห็นตัวหนังสือของเราชัดๆน่า เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ตกแต่งเพิ่มได้เลย เราจะใส่ตัวนี้เข้าไป เพราะว่าใส่ตัวนี้แล้วมันจะทำให้ภาพของเราเป็นวิดีโอ นะคะ เป็นวิดีโอแล้วทีนี้ Facebook มันก็จะรักเรา มันก็จะไม่ปิดกั้นเราใส่หัวใจให้หน่อย กลับด้านมาอยู่ด้านนี้ ตกแต่งได้ตามสไตล์ของเราเลยนะคะ เราแบบเป็นคนสไตล์แบบไหน บุคลิกแบบไหนก็แบบบ่งบอกความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาเลยค่ะ อันนี้เราก็เลือกได้หมดเลยนะ เนี่ย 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 เนี่ยก็ได้เนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นวิดีโอนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยเป็นวิดีโอด้วยนะคะ Facebook มันชอบ 1 วิดีโอแล้วก็ 3 ภาพ แต่ถ้า เป็นอะไรที่เราจะอวดออเดอร์ อวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้แค่วิดีโออย่างเดียว เดียวๆเลยอย่างนี้ได้นะคะ ใส่ใบ cover เข้าไป ใบความโชคดี ใบไม้นำโชค ชอบอะไรก็ใส่ไปเลย ส่วนตัวพอแล้วนะคะ พอแล้ว แล้วเราจะไปแต่งตัวหนังสือ แต่งในนี้เลยก็ได้ พิมพ์ในนี้เลยก็ได้ แต่ว่า เราจะไปใช้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ก็บันทึกไว้ก่อนที่ลูกศรสีเขียว มุมซ้ายมือล่างนะคะ บันทึกเลย บันทึกแล้วก็กดโอเค ข้างบนซ้าย เสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยนะคะ ทีนี้จะไปใส่ตัวหนังสือทรายจะชอบใช้ตัวนี้ค่ะ พิมพ์ไทยบนภาพนะคะ พิมพ์ไทยบนภาพ แล้วก็เลือกเลย แล้วเราก็เลือกรูปภาพ ดูกันนะเขาให้พิมพ์ใส่วิดีโอได้ไหมนะ อ้าว พิมพ์ไม่ได้ช่างงั้น โอเค พิมพ์ไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ลอง เพราะฉะนั้นก็กลับไปพิมพ์บนนี้เหมือนเดิมละกันที่ Line Camera Line Camera ก็ชอบจัง แล้วก็เลือกภาพที่เราแต่งไว้เมื่อกี้นี่มาแล้ว ถ้าเธอรู้แล้ว แสดงว่าขอโทษด้วยนะคะทุกคน แสดงว่าถ้าเราจะใส่ตัวหนังสือเราต้องใส่ให้เสร็จเลยตอนที่เราแต่งครั้งแรกนะคะ เพราะว่า ตอนแรกคิดว่ามันจะไปใส่ในพิมพ์ไทยได้ แต่มันใส่ไม่ได้ เพราะปกติที่ใส่ตัวหนังสือก็คือทำในเบ็ดเสร็จของ Line Camera เลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่หน้าเฟซเอาก็ได้ค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็ส่งมาให้ดูบ้างนะ ใครมีไอเดียแต่งภาพสวยๆก็แนะนำกันเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณค่ะ